สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ระดับชั้นอนุบาลสอง โดยคุณครูพัฒนันสอนทองค่ะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนในหน่วยวันแม่ เรื่องความสำคัญของวันแม่ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปี เด็กทราบไหมคะว่าทำไมต้องเป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคม ก็เพราะว่าเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ซึ่งเป็นวันเกิดของท่านนั่นเองค่ะ และสัญลักษณ์ที่ใช้ในวันแม่ นั่นก็คือดอกมะลิ ซึ่งหมายถึงความรักสีขาวอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูกและไม่มีวันเสื่อมคลายนั่นเองค่ะ การปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ที่เด็กๆทุกคนต้องทำนะคะ ก็คือเด็กๆทุกคนต้องเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณแม่โดยช่วยคุณแม่เลี้ยงน้อง ไม่แกล้งน้อง ช่วยคุณแม่เก็บของเล่น รู้จักช่วยเหลือตนเอง อาบน้ำเอง ใส่เสื้อผ้าเอง กินข้าวเอง และเวลาไปโรงเรียนเด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคุณครู ไม่แกล้งเพื่อนๆนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เราก็มาถึงภาระงานที่เด็กๆต้องทำในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองภาระงาน ภาระงานที่หนึ่ง ให้เด็กๆหยิบหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก และทำในหน้าที่ สามสิบ นะคะ ส่วนภาระงานที่สอง ให้เด็กๆทำใบงานหน่วยวันแม่ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปน้องๆ พร้อมกับใบงานทั้งสองชิ้น ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องพี่เปิ้ลเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้พี่เปิ้ลก็ขอลาเด็กๆไปพร้อมกับเพลงค่าน้ำนม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่ภัยพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะ เพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนพักพิงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนพักเพียงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย